จวดพี่น้องจวดขาดมันไม่ขี่สลวนมุนยีปีอุยปุยมุนมันมันเตะเห็ดมุนมันมันจำเขากระปนซาลาเจ๋งที่สุดในโลก ห้าแสนปอนด์ก็ยอมบ๊อบบี้แฮตทริกมาในหนึ่งร้อยตุงเจมส์มิลเนอร์คนเหล็กห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมลิเวอร์พูลบุกอัดวัตฟอร์ดถล่มทลายเปิดห้าประเด็นที่น่าสนใจจากเกมลิเวอร์พูลบุกทุบวัตฟอร์ดโดยที่ซาดิโอมาเน่ซัดในศึกพรีเมียร์ลีกทะลุหนึ่งร้อยตุงแล้วส่วนคาดิโอรานนี่เอดรีเปิดตัวได้ไม่สวยเลยลิเวอร์พูลของเรานะครับได้แซงขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษชั่วคราวนะครับนิดเดียวท่านเองประมาณสามชั่วโมงหลังบุกแบวชนะวัตฟอร์ดขาดลอยถึง ห้าศูนย์ ถึงรังวิคาเรตโรดเมื่อวันเสาร์ที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาและในช่วงดึกค่ำคืนเดียวกันนะครับเป็นเชลซีบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดและก็ขึ้นนำเราเป็นจ่าฝูงไปแล้วนะครับส่งผลให้นะตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเตะแล้วแปดเกมเก็บได้สิบแปดคะแนนเรียกได้ว่าปีนี้ลุ้นถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันจริงๆนะฮะข้ามกับพริบตาโดยเด็ดขาดวันนี้เรามาดูห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับหงส์แดงถล่มแตนไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับโอ้ยบอกได้เลยว่าเล่นดีกันสุผู้สุคนครับพ่อแม่พี่น้อง เริ่มต้นที่ประเด็นที่หนึ่งมาเน่ซัดหนึ่งร้อยตุงในศึกพรีเมียร์ลีกซาดิโอมาเน่นะครับปีกชาวเซเนกัลยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลออกนำเจ้าถิ่น หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่เก้าและเป็นลูกที่หนึ่งร้อยในศึกพรีเมียร์ลีกของเจ้าตัวโดยไม่มีจากจุดโทษเลยนะครับมาเน่กลายเป็นนักเตะแอฟริกันรายที่สามที่ยิงในศึกพรีเมียร์ลีกทะลุหนึ่งร้อยตุงต่อจากดิเยร์ ดร็อกบากองหน้าชาวไอวอรี่โคสต์และโมเมดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์นะครับโดยในนัดนี้นะครับซาดิโอมาเน่เล่นอย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับโอ้ยเอาดากมาหอมเนี่ยสูคือมักแต่ซาดิโอมาเน่ในนัดนี้นะฮะ ประเด็นที่สองรานิเอรี่เริ่มต้นไม่สวยคาริโอรานิเอรี่นะครับกุนซือประสบการณ์สูงชาวอิตาลีหวนกลับมาทำงานในแดนผู้ดีอีกครั้งหลังเข้ามารับงานต่อจากซิเคิร์สมูยอสที่โดนวัตฟอร์ดไล่ออกไปก่อนพักเบรกทีมชาติจริงๆแล้วนะครับกุนซือในวัย หกสิบเก้า ปีมีสถิติที่ยอดเยี่ยมเวลานำทีมเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลโดยเอาชนะไปถึง สี่ จาก ห้า นัดในศึกพรีเมียร์ลีกแต่เกมนี้ต้องเปิดฉากไม่สวยกับแตนอารวาสวัตฟอร์ดรานี่รี่ยังมีการบ้านที่ต้องให้แก้ไขหลายจุดโดยเฉพาะแนวรับหากหวังนำวัตฟอร์ดนะครับให้อยู่รอดปลอดภัยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังเวลานี้หล่นไปรั้งอันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนแล้วนะครับ ประเด็นที่สี่เจมส์มิลเนอร์คนเหล็กเจมส์มิลเนอร์ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นกองกลางตัวจริงในเกมนี้หลังฟาบิโยไปรอเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สเปนแล้วส่วนติโก้อาคันราคาจิโจนและฮาวิเอเลียตบาดเจ็บเจมส์มิลเนอร์ทำสถิตินักเตะลิเวอร์พูลที่อายุมากที่สุด สามสิบห้า ปีกับ สองร้อยแปดสิบห้า วันที่ทำแอสซิสต์ได้นับตั้งแต่แกรี่มาร์คคลิสเตอร์ทำเอาไว้เมื่อเดือนตุลาคมในปี สองพันหนึ่ง ด้วยวัย สามสิบหก ปี ส องร้อยเก้าสิบเก้า วันนะครับวันนี้เจมส์มิลเนอร์คนเหล็กประทะใส่ผู้เล่นของวัตฟอร์ดยังกับวัยหนุ่มนะครับยังกับตัวเองอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองนะครับโอ้จะแมนเจ้าคักขนาดเฒ่าแล้วในพ่อแม่พี่น้องเล่นได้หลากหลายตำแหน่งจริงๆนะฮะถ้าหากฤดูกาลหน้ายังคงได้ค้าแข้งอีกยังไม่แขวนสตั๊ดนะครับผมก็ยังคิดว่าเจมส์มิลเนอร์ยังเล่นได้ไปยาวๆถึงอายุ สี่สิบ ปีเลยนะฮะโอ้ร่างกายโคตรฟิตปังเลยฮะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งจริงๆมีประโยชน์ต่อทีมมากๆนะครับนะเจมส์มิลเนอร์ ประเด็นที่ห้าลิเวอร์พูลนอกบ้านโคตรโหดลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมแรกในลีกสูงสุดแดนผู้ดีที่ยิงนอกบ้านในทุกรายการสามประตูขึ้นไปเจ็ดนัดติดต่อกันในฤดูกาลนี้หงส์แดงออกไปชนะนอริชซิตี้ สามศูนย์ ชนะลีด สามศูนย์ ชนะนอริชซิตี้ สามศูนย์ ในศึกคาราบาวคัพเสมอแบรนท์ฟอร์ด สามสาม ชนะปอร์โต้ ห้าหนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและถล่มวัตฟอร์ดไปห้าประตูต่อศูนย์นะครับเรียกได้ว่าทำสถิติชนะสามประตูขึ้นไปเจ็ดนัดติดต่อกันโดยที่ยังไม่มีทีมไหนทำได้ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับยิงโคตรโหดนะครับเกมรุกจัดจ้านจริงๆฤดูกาลนี้สุดติงกระดิ่งแมวโดยเฉพาะโมเมดซาลาห์ที่เก่งที่สุดในโลกไปแล้วนะครับเก่งกว่าโรนัลโดและลีโอเนลเมสซี่ ประเด็นที่หกแดงเดือดกำลังรอพวกเขาอยู่ หลังจากจบเกมนี้ลิเวอร์พูลจะมีโปรแกรมหนักๆถึงสองนัดติดต่อกันในรอบห้าวันโดยเริ่มจากค่ำคืนวันอังคารที่พวกเขาต้องบุกไปเยือนถึงกรุงมาดริดประเทศสเปนเพื่อทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกับแอตเลติโกมาดริดตามหมีที่ผลงานในศึกฟุตบอลยุโรปก็โดดเด่นไม่แพ้พวกเขายิ่งไปกว่านั้นนะครับสุดสัปดาห์นี้พวกเขาก็มีคิวบุกไปเยือนทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดรังเหย้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อทำศึกแดงเดือดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง แน่นอนว่าทั้งสองเกมนี้คือโปรแกรมที่โหดสุดๆสำคัญของเจอร์เก้นคล็อปและพลพรรคหงแดงเลยก็ว่าได้ต้องมาดูกันนะครับว่า Red War ในปีนี้มีอะไรสนุกสนุกแน่ให้เราได้ติดตามกันหรือไม่วันอาทิตย์หน้าสี่ทุ่มครึ่งห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับพร้อมจวด ประเด็นที่เจ็ดลีโอเนลซาลานั่นนี่แม้บ๊อบบี้เฟอร์มิโนจะยิงแฮตทริกได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีแต่ดูเหมือนว่าไฮไลท์ทั้งหมดจับจ้องอยู่ที่โมเมดซาลาที่วันนี้เล่นได้อย่างโดดเด่นแถมทำประตูสุดสวยด้วยการกระชากลักเลื้อยเดี่ยวนะครับหลบกองหลังของวัตฟอร์ดแทบจะทุกคนเข้าไปยิงอย่างงดงามจนแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลเรียกเขาว่าเป็นลีโอเนลซาลาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามผลงานอันโดดเด่นนี้นอกจากจะต้องยกเครดิตว่ามาจากความยอดเยี่ยมของดาวเตะทีมชาติอียิปต์เองแล้วฟอร์มการเล่นสุดบ่อน้ำมันของแนวรับวัตฟอร์ดโดยเฉพาะเดนนี่โรสดูเหมือนว่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ซาลาเล่นได้อย่างเฉิดฉายสุดๆในเกมวันนี้นั่นเองนะฮะ นี่คือประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราก็บุกถล่มตานาราชวัตฟอร์ดไปถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้ต้องขอชมเชยนะฮะว่าลิเวอร์พูลนะครับเล่นดีทุกคนเลยนะครับทุกตำแหน่งนะครับแต่โดดเด่นที่สุดแล้วก็ได้คะแนนความสามารถไปถึงสิบคะแนนนั่นก็คือโมเมดซาลาห์วันนี้เล่นได้อย่างสวยหรูและก็ฟอร์มระดับโลกจริงๆนะครับและตอนนี้นะขึ้นหิ้งไปแล้วนะครับเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกก็ไม่มีข้อสงสัยนะครับโดยล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปก็ออกมาชื่นชมนะครับว่าซาลาห์เก่งระดับโลกไปแล้วนะครับส่วนสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของซาลาห์นะครับก็น่าเป็นห่วงอยู่เพราะตอนนี้ยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่เห็นฟอร์มของซาลาห์แบบนี้แล้วเรียกได้ว่า ห้าแสน ปอนด์เนี่ยสำหรับแอดมินก็ยอมจ่ายนะครับโคตรโหดจริงๆฟอร์มแบบนี้นะครับก็อยากจะฝากไปถึงบอร์ดบริหารแล้วนะครับว่าต้องรีบต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับถ้าหากซาลาห์ไปอยู่สโมสรอื่นเนี่ยแน่นอนนะครับสโมสรอื่นเนี่ยยอมให้ค่าเหนื่อยถึง ห้าแสน ปอนด์ได้เลยนะครับเพราะฟอร์มเก่งจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปในการต่อสัญญาฉบับใหม่ของซาลาห์นะครับเล่นคุ้มจริงๆนะฮะตอนนี้นะครับแฟนๆก็ต้องตามลุ้นกันอีกสองนัดถัดไปนะครับซึ่งเป็นศึกหนักของลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับโดยการจะออกไปเยือนอาร์โกมาเรตในวันอังคารนี้นะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกโดยการไปเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นสองนัดที่หนักหนาสาหัสของเราอยู่เหมือนกัน แต่ในส่วนของในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับซึ่งมีหกแต้มฉะนั้นการออกไปเยือนตรามีแอตเลติโกมาดริดถ้าหากเสมอแอดมินก็รู้สึกพอใจแล้วนะครับเพราะว่าสถานการณ์ก็มีโอกาสเข้ารอบค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ไม่ใช่งานง่ายเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เพิ่งแพ้เลสเตอร์ซิตี้มาพวกเขาก็ไม่อยากจะแพ้ซ้ำสองอีกฉะนั้นสองแมตช์นี้เราห้ามประมาทเลยเด็ดขาดนะครับต้องลุ้นไปด้วยกันแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะติดตามชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเชียร์สโมสรพวกเรารักไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับแล้วมาพบกันมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญถล่มคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพได้เลยนะครับ